รถสไตล์ เอ็ม พี วี ครับ วันนี้จะพามาดูเลยครับว่าสวยขนาดไหนและออปชั่นขนาดไหนนะครับ นี่เลยครับเจ้า Toyota Sienna เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องเดียวกันกับเจ้า Vios เลยนะครับ และมาดูความสวยและความเด่นนะครับ และมาดูความ Luxury ว่าตัวนี้น่าเล่นและน่าใช้ยังไงนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ เริ่มในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ไฟตาก็จะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะครับ รอบแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นั่นคือออปชั่นตัวท็อปนั่นเองนะครับ และในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัดกับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Toyota ใหญ่ๆแบบนี้หน้ารถเลยนะครับถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ และมาในขนาดยางนะครับ ตัวนี้ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก นะครับ บอกเลยว่าแม็กเดิมจากโรงงานเนี่ยสวยมากๆนะครับ และก็ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกมองหลังนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับสีดำส่วนด้านล่างนะครับ และตัวนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นสีดำทั้งสองข้างนะครับ ยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีขาวบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ จะเป็นขาวตัดดำนะครับ และมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับที่เปิดประตูหรือว่าที่ปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ keyless นะครับ ซึ่งถ้ากุญแจอยู่ใกล้นะครับ สามารถจับตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือรถล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเวลาปิดนะครับ ตัวนี้ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ไม่สะดวกล้วงกุญแจขึ้นมาปิดรถนะครับ หรือว่าเปิดรถนะครับ นี่เลยครับ กดตัวสองปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือรถล็อกเองนะครับ แต่ถ้าเวลาจะเปิดนะครับ แค่นิ้วสอดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือปลดล็อกเองแล้วเรียบร้อยนะครับ และมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับ และมาดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็บอกได้ว่าสวยมากๆนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งจากโรงงานนิดหน่อยนะครับ และตัวนี้ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟเบรกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว V นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลาย พลาสติกนะครับ จะเป็นพลาสติกแบบนี้เลย อัดขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่างสองจุดนะครับ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ และก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ และตัวนี้เพิ่มเติมจะมีไฟทับทิมดวงที่สามอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ด้านบนก็มีเพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าไฟด้านหลังนี่สวยและเยอะมากๆนะครับ และมาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนจะเด่นขนาดไหนนะครับ และมาดูมาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่ครับที่เปิดก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ หรือว่ากล้องมองหลังนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถสไตล์เจ็ดที่นั่งนะครับ ไซส์ครอบครัวนะครับ ครอบครัวไม่ใหญ่กลางๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องพันห้านะครับ ไม่อืดมากแล้วก็ไม่แรงมากนะครับ อัตราเฉลี่ยกินน้ำมันก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดกิโลลิตรนะครับ ตัวนี้สามารถด้านหลังเนี่ยสามารถพับเบาะตรงเก็บของได้นะครับ หรือว่าพับเบาะลงไปเอนได้นะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับหรือว่าตัวนี้จะสามารถยกขึ้นเพิ่มเติมได้อีกนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถดึงตัวนี้ขึ้นมาได้เลย นะครับ นี่เลยนะครับและตัวนี้นะครับจะสามารถจะเอาลงสไลด์ลงไปด้านล่างได้เลยนะครับ นี่เลย ชึบนี่เลยครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ยัดตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรถสไตล์ห้าที่นั่งแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยครับก็จะกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับฝั่งด้านนี้ก็ทำได้เช่นกันนี่ครับถ้าเวลาเราดึงตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บนะครับมันก็จะดีดขึ้นมาแบบนี้เราสามารถจับตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพับให้ดูเพิ่มเติม นี่ครับเวลาทำก็ดึงตัวนี้ได้เลยแล้วก็ผลักไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จับไว้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ slope ลงนะครับนี่เลยครับบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับถ้าเวลาเอาลงก็แค่ดันมาที่เดิม นะครับแล้วก็ดันขึ้น แค่นั้นเองนะครับช่วงพนักพิงก็ปรับตัวนี้ได้เพิ่มเติมนะครับปรับเอนได้ปกตินะครับเพราะเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะครับ นี่เลยครับ นั่งได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับ เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับกว้างขึ้นมาอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะ ยาวและใหญ่มากนะครับถ้าเป็นสไตล์ห้าที่นั่งพับเจ็ดที่นั่งเข้าไปแล้วนะครับเก็บเบาะเข้าไปภายในแล้วนะครับและมาดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเก็บของเก็บแก้วน้ำได้จุกจิกนิดหน่อยนะครับฝั่งละแก้วนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านในตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยแล้วก็มีจอด้านบนให้นะครับสำหรับเจ้าเซียนต้าตัวนี้นะนี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นปรับระดับลมนะครับเพราะว่าที่เปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านหน้าข้างพวงมาลัยตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันนะครับและในส่วนของนี้นี่ก็มีช่องลมอยู่ประมาณสี่ช่องนะครับแล้วก็จอตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเชื่อมบลูทูธได้ปกตินะครับ จะเชื่อมกับจอด้านหน้าตัวนู้นได้นะครับปกติเลยหรือว่าดู YouTube ได้อะไรได้ปกตินะครับ อ่านะครับแล้วก็มาในส่วนของด้านหน้านะครับเริ่มจากแผงประตูเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ที่ปรับ กระจกนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับออโต้ได้แค่บานเดียวก็คือบานคนขับนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพับกระจกอัตโนมัติได้นะครับแล้วก็ปรับ หน้ากระจกมองหลังนะครับ และในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Engine Start นะครับ อ่าบอกบอกเลยว่าเป็นออปชันตัวท็อปนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดประตูนะครับซ้ายขวาสไลด์ได้นะครับถ้าเรากดนะครับก็ เวลาเข้านะครับก็กดตัวนี้ได้เลยกดค้างแช่ไว้นะครับด้านนี้ก็จะมาเองอัตโนมัติเลยนะครับถ้าฝั่งนู้นก็ กดด้านนี้เหมือนกันนะครับกดแช่ไว้ประมาณหนึ่งวินะครับก็จะเข้ามาละ นะครับแต่ถ้าเวลาเปิดเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะปลดด้านหลังนะครับแช่ไว้นะครับ ก็จะเปิดเองอัตโนมัติเหมือนกัน นะครับและในส่วนของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวมาดูออปชันตัวกลางก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของตัวนี้แอร์ก็จะเป็น manual ปกตินะครับ นะครับแอร์ก็จะเป็นออโต้นะครับแต่ถ้าเวลาปรับนะครับก็จะเป็น manual นะครับแอร์จะเป็นออโต้นะครับตัวนี้ นะครับสวยมากนะครับกด เอ ซี นะครับถ้ารถคันไหนที่ไม่กด เอ ซี เนี่ยแอร์จะไม่เย็นนะครับและมาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ก็เป็น รถเจ็ด speed นะครับนี่เลยครับเป็นเกียร์ที่เป็นออโต้นะครับแบบนี้ก็จะมีเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับถ้าเวลาเกียร์ manual เนี่ยเราใช้ยังไงนะครับนี่เลยครับปัดมาเกียร์ D นะครับและสามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับไม่ว่าจะหนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับมันจะขึ้น M ด้านบนแบบนี้เลยครับมันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับเจ็ด speed นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับสวยมากนะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ power outlet ด้วยอยู่ด้านล่างนะครับนี่เลยครับตัวนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับงัดนิดหน่อยนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็เสียบสายชาร์จทั่วไปได้ปกตินะครับตัวนี้สวยมากนะครับแล้วก็มีระบบนำทางด้วย Apple CarPlay Apple Auto Bluetooth ได้ปกตินะครับแอปมีให้เลือกเยอะมากนะครับตัวนี้ Bluetooth หรือว่าจะเป็นระบบ Navigator นะครับมีทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับจะมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นใช้คู่กับหน้าจอตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วน Multi Function เนี่ยจะใช้คู่กับตัวนี้นะครับและในส่วนของ Cruise Control เนี่ยก็กดตรงโหมดได้เลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับเราเลื่อนดูได้นะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยเลื่อนดูได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับนี่ครับกดตัวนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวประตูมันมันปิดไม่สนิทนะครับอ่าเดี๋ยวกดเข้ามาก่อนแล้วก็เรามาดูในส่วนของโหมดกันว่าตัวนี้มีโหมดอะไรบ้างนะครับก็สามารถเลือกตั้งค่าได้ว่าจะเอาแบบไหนตัวไหนได้ปกตินะครับนี่เลยครับระยะเลขไมล์นะครับหรือว่าน้ำมันเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับตัวนี้มันก็จะมีค่าบอกให้เลยว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับตัวนี้ก็วิ่งได้อีกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลนะครับในระยะน้ำมันที่สามขีดนะครับและก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็บอกได้ว่าเป็นรถเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดเลยนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนข้างในได้นะครับตัวนี้บล็อกเครื่องจะเป็นตัวเดียวกันกับ Vios เลยนะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินเดิมโรงงานนะครับนี่เลยครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับถ้าสนใจทักมาผมได้ที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ